แบบตัวนี้นะคะ ที่จริงก็เป็นปกเทเลอร์แล้วก็ทำเป็นเดสค่ะ แล้วก็มีแนวต่อนี้ต่อใต้เอว วัดจากเส้นเอวลงมาครึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็ทำขอบต่อ 2 นิ้ว นะคะ ท่อนล่างเราก็นำมาแยกจีบ เราก็ทำเป็นตัวเดสนะคะ เดส แล้วก็ทำข้างบนเราก็ทำเป็นปกเทเลอร์นะคะ ทีนี้ตัวนี้เด่นเพราะว่าเขาเล่น2ลายนะคะ ตัวเขาจะเป็นลายเล็ก ส่วนปก กับแนวต่อเอวแล้วก็ แขนเนี่ยเรานำลายอีกชิ้นหนึ่งมาเล่นแต่เป็นสีเฉดเดียวกันนะคะ ทีนี้ pattern เขาเนี่ยค่ะ จากท่อนล่างนะคะ พี่หงจะอธิบายจากท่อนล่างก่อน ตัวนี้จะใส่ซิปหลังนะคะ อันนี้คือ ด้านหลังเรานำท่อนล่างนะคะ มาแยกเป็น2จีบนะคะ สังเกตดูนะคะว่าจีบข้างบนจะกว้างกว่าจีบข้างล่าง เราจะไม่ทำจีบเป็นเส้นตรงนะคะ ถ้าทำจีบเป็นเส้นตรงเนี่ยกระโปรงจะบานไม่สวย จะหดข้างล่างเข้ามานะคะ ถ้าข้างบนเนี่ยสัก2นิ้วครึ่ง ข้างล่างก็จะตั้งจีบ2นิ้วกระเบียด คือให้เล็กกว่าสัก1กระเบียด หรือว่าครึ่งนิ้วก็ได้นะคะ แต่อย่าน้อยกว่านั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งจีบเท่าไหร่ ถ้าเราตั้งจีบข้างบน3นิ้ว ข้างล่างเราก็ตั้งจีบ2นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็แยกออกจากกัน อย่างนี้เราก็จะได้จีบแบบนี้นะคะ ตรงนี้คือกลางหลังที่เราใส่ซิป อันนี้คือชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้าก็เช่นกันค่ะ เราก็ตั้งจีบอยู่ที่จะตั้งจีบเท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่เราจินตนาการเลยนะคะ แล้วก็อยู่ที่เราจะดีไซน์นะคะ อันนี้ก็คือชิ้นหน้าก็จะตั้งจีบแบบนี้นะคะ เวลาใส่แล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะพับไปอย่างนี้ เราจะต้องกิ้งจีบลงไปที่ผ้าด้วยนะคะ พอพับจีบแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เกล็ดที่เหลือเนี่ย จากกระโปรงที่เรา สร้างเป็นทรง A นะคะ เรานำท่อนล่างมาแยกปิดเกล็ดแล้วก็เปิดเกล็ด ข้างล่างเนี่ยค่ะ เพื่อให้ได้ทรง A แล้วทีนี้ ผ้าก็คือเกล็ดก็จะเหลือใช่ไหมคะ เกล็ดที่เหลือเนี่ยเรานำมาหาร2แล้วก็แบ่ง ใส่คนละฝั่งนะคะ ใส่เกล็ดนี้แล้วก็ใส่เกล็ดนี้นะคะ หรือว่าถ้านิดเดียวเราก็มาหักที่ด้านข้างก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะแบบคือพลิกแพลงได้ค่ะ ไม่ตายตัวนะคะ อันนี้คือท่อนล่าง ทีนี้ ท่อนตัวเนี่ยค่ะ ท่อนตัวเนี่ยเขาก็จะมีอันนี้ข้างหลัง นะคะ ปกตรงนี้เนี่ยกว้าง3กระเบียด 3กระเบียดกับ2เซนนี่ความกว้างเท่ากันนะคะ ของพี่หงจะพูดเป็นนิ้วนะคะ ปกตรงนี้เนี่ยกว้าง3กระเบียดนะคะอันนี้คือชิ้นหลัง ทีนี้ชิ้นหน้าเนี่ยค่ะที่คนงงกันมากตรงชิ้นหน้าเนี่ยพี่หงไม่ได้จับลายเลยนะ เพราะว่าลายเขาเป็นลายเล็กไม่สามารถจับลายได้แต่พี่หงมีเทคนิคในการวางผ้า แล้วก็อันนี้คือส่วนต่อเอวนะคะ เวลาเราสร้างแพทตัวนี้นะคะเราจะทำเป็นตัวเข้ารูปนะคะตัวเดทนะคะ ทำเป็นทรงเข้ารูปนะคะถ้าเราปิดข้างบนข้างล่างก็จะต้องเปิดอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเขาตั้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปกก็จะเป็นปกเทเลอร์เนี่ยค่ะตรงนี้ก็วัดจากเอวลงมานะคะแล้วนำมาปิดเราก็จะได้แนวขอบของกระโปรงอย่างนี้นะคะทั้งหน้าและหลังนะคะ อันนี้คือช่วงปก ปกก็สร้างเป็นปกเทเลอร์พี่หงเคยมีลงคลิปนะคะการทำปกเทเลอร์นะคะ ทำเหมือนกันเลยทีนี้อยู่ที่ลูกเล่นเราค่ะว่าเราจะวาดโค้งวาดแหลมแล้วก็ ใหญ่น้อยใหญ่หรือว่าเล็กขนาดไหนนะคะ ทีนี้เวลาเราจะวางผ้าผ้าเขามีริ้ว เห็นเส้นนี้ไหมคะ เส้นที่พี่หงขีดนะคะ พอเราจะวางผ้าเนี่ย เราต้องการให้ลายเขาเป็นยังไง เราก็ขีดลงไปเลยเราต้องการให้ลายลง มาอย่างนี้ นะคะ เราก็ขีดไปอย่างนี้ ขีดลงไปที่แบบก่อน นะคะ ขีดเส้นเนี่ยลงไปที่แบบแล้วเวลาเราวางผ้า ผ้าเนี่ยยังไม่ต้องปูกาวนะคะเพราะว่า ถ้าปูกาวทั้งผืนเราจะวางไม่ได้นะคะยังไม่ต้องปูกาวนะคะ นำผ้าเนี่ยค่ะมาวาง ตามริ้วอย่างนี้นะคะริ้วเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็วางกระดาษเนี่ยค่ะเราจะไม่วางอย่างนี้ เราจะวางตามริ้วที่เราขีดดูริ้วนะคะดูเส้นที่เราขีดนะคะเราขีดเส้นทะแยงยังไง เราก็วางแบบนั้น ดังนั้นผ้าจะต้องวางสันทบ นะคะเราถึงจะได้ซ้ายและขวานะคะ อย่างเส้นนี้เราวางแบบนี้ใช่ไหมคะเราขีดแบบนี้เราก็จะต้องวางเส้นนี้ ให้ได้ ขนานให้ได้แนวของลายผ้านะคะถ้าในการเล่นต่อลายผ้านะคะ แล้วก็ชิ้นหน้า ก็เช่นกัน ชิ้นหน้าก็จะต้องวางอย่างนี้จะไม่วางแบบนี้ แล้วก็ไม่วางแบบนี้ นะคะ เราก็จะวางอย่างนี้ ให้เส้นริ้วที่เรากำหนด บนแผแบบเนี่ยค่ะ ตรงกับเส้นที่เรากำหนดอย่างนี้นะคะ เราสามารถกลับฝั่งอย่างนี้ก็ได้ถ้ากลับฝั่งเราก็ต้องตีริ้วเนี่ยลงมาข้างล่างอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะต้องวางอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็ตามริ้วที่เราขีดนะคะ จะต้อง จะต้องไปกับทางของผ้านะคะ อันนี้ริ้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่ว่าเราจะหันด้านไหนจะวาง ด้านนี้ วางด้านนี้ก็ต้องไปอย่างนี้ นะคะดูริ้วเป็นหลัก ถ้าวางฝั่งนี้ก็จะได้อย่างนี้นะคะดูริ้วเป็นหลัก เราก็จะได้เส้นตรงนี้ค่ะเป็นเส้นทะแยงลง ตามที่เรากำหนดนะคะเราตัดผ้าให้หัวผ้าเผื่อสัก1 นิ้วครึ่งไปก่อนนะคะตัดหัวผ้าใหญ่ไปก่อนค่ะตรงนี้ไม่ต้องหักมุมตัดเป็นสี่เหลี่ยมไปเลยแล้วเราไปปูกาวทีนี้เวลาเราปูกาวเนื้อกาวเนี่ยเราจะต้องตัดแนวตรง นะคะกาวไม่ต้องเฉลียง พอปูกาวแล้วเราก็จะได้ลายตามที่เราต้องการแล้วก็นำมาวางกลิ้งพอกลิ้งเราก็วางตามเดิมแบบนี้นะคะยึดริ้วเป็นหลักนะคะ อันนี้ก็คือวิธี วางผ้าของตัวเดรสที่เล่นลายริ้วนะคะ